Daddy Hero Food ร้านนี้ชื่อ ดูเป็น น่าจะเป็นคุณพ่อที่ผันตัวมาขายกับข้าวเพื่อเลี้ยงลูก
โอ้โหคิด story เอ้ยเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ
ใช่ใช่ ใช่ร้านนี้เขาจะขายเป็นอาหาร
Daddy Hero นะเออ
อารมณ์เหมือนอาหารตามสั่งนะฮะเป็นสปาเกตตี้ที่นี่เขาเน้นมาเป็นสปาเกตตี้ผัดกุ้ง
อ่าฮะ
spicy นะครับผมแล้วก็
ครับ
มีเมนูยอดนิยมต่างๆข้าวไข่เจียวผัดกะเพราสปาเกตตี้ไก่ทอดส่งอาหารตามสั่งนั่นเองนะครับผมก็เขาบอกว่า
ครับ อือหือ
เขามั่นใจว่าสปาเกตตี้ผัดกุ้ง spicy ของเขาเนี่ยชุดละ60 บาทเองนะ อร่อยที่สุดในย่านเจริญกรุง
อืม อืม
ย่านเจริญกรุงของกินเยอะนะเขามั่นใจอย่างนี้แสดงว่าเขาต้องไม่เลวละเขาต้องมั่นใจเขาต้องมั่นใจในรสชาติอาหารของเขา
จัดไป ของกินเยอะ อ่าฮะ ราคาดีด้วยนะ60 บาทเท่านั้น
ใช่60 บาทกุ้งนะฮะกุ้งนะ60 บาท
เออ อืม
ไม่แพงนะยังไงลองสั่งดูครับผม